วิธีเช็คว่าใครแอบเข้า Facebook เราบ้าง เพื่อความปลอดภัยนะครับ เราสามารถเช็คในมือถือเราได้เลยนะครับเริ่มต้นนะครับก็ให้เรากดเข้า Facebook ในมือถือเราได้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับ ให้กดขีดสามขีดทางด้านขวาบน ต่อมานะครับมากดฟันเฟืองการตั้งค่าตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับให้เรามากดเมตาศูนย์บัญชี หน้าต่อมานะครับให้กดรหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย ต่อมานะครับมากดตำแหน่งที่คุณเข้าสู่ระบบ จากนั้นเลือกบัญชี Facebook ของเราได้เลยครับ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้นะครับ เราจะเจอกิจกรรมในการเข้าสู่ระบบ ในหน้านี้นะครับจะมีบอกหมดเลยครับว่า ตอนนี้เราเข้า Facebook บนมือถือเครื่องไหน อาจจะบอกข้อมูลตรงนี้ และข้างล่างนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์อื่น นอกเหนือจากมือถือเครื่องนี้ที่เข้า Facebook ของเราค้างไว้ เพื่อนๆนะครับก็ลองมาเช็คได้นะครับว่ามีอุปกรณ์ไหนที่น่าสงสัยว่ามีคนแอบเข้า Facebook ของเราหรือไม่ถ้าเกิดเราเจออุปกรณ์ที่น่าสงสัยนะครับ คิดว่ามีคนอื่นมาแอบเข้าใช้งานบัญชี Facebook ของเรานะครับ เราสามารถใช้มือถือของเราเนี่ยแหละครับ ในการสั่งออกจากระบบอุปกรณ์นั้นได้ทันทีเลยนะครับ เพียงแค่เรานะครับกดมาที่เลือกอุปกรณ์เพื่อออกจากระบบ จากนั้นนะครับให้เรากดเลือกอุปกรณ์ที่น่าสงสัย และกดสั่งออกจากระบบจากปุ่มนี้ได้เลยครับ อ่าและกดออกจากระบบอีกหนึ่งครั้ง โอเคครับ ต่อมานะครับ มือถือบางเครื่องจะมีให้เรายืนยันตัวตน ผ่านช่องทางของอีเมล หรือว่าเบอร์โทรที่ผูกกับ Facebook เราก็นำรหัสที่ได้นะครับ มาป้อนในช่องนี้ และกดดำเนินการต่อได้เลยครับ โอเคครับ เมื่อเรานะครับยืนยันรหัส โอ ที พี เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเป็นการสั่งออกจากระบบอุปกรณ์ที่เราได้เลือกไว้แบบนี้เลยนะครับ ถ้ามือถือของเขานะครับเข้า Facebook เราค้างไว้นะครับ เขาจะถูกสั่งออกจากระบบทันทีเลยนะครับและถ้าเป็นอีกกรณีนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการจะสั่งออกจากระบบอุปกรณ์อื่นทั้งหมด ยกเว้นมือถือที่เราใช้งานอยู่ตอนนี้อ่ะตรงนี้นะครับก็เพื่อความปลอดภัยสามารถทำได้เช่นกันครับ ให้เรามากดเลือกอุปกรณ์เพื่อออกจากระบบตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับมากดเลือกทั้งหมด และกดออกจากระบบ จากนั้นกดออกจากระบบ นี่นะครับ มันก็จะเป็นการสั่งออกจากระบบบัญชี Facebook ทั้งหมดที่ได้ไปล็อกอินบนอุปกรณ์เครื่องอื่น ยกเว้นมือถือเครื่องที่เราใช้งานอยู่ตอนนี้แบบนี้เลยครับ ตรงนี้นะครับก็จะเพิ่มความปลอดภัยบัญชี Facebook ของเราได้นะครับอาถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการจะเช็คว่าใครเข้า Facebook เราบ้าง และสั่งออกจากระบบบัญชี Facebook ที่แอบมาเข้าใช้งานบัญชีของเรานะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยครับ แต่ก็จะมีข้อแนะนำอยู่หนึ่งอย่างนะครับ ถ้าเกิดกรณีที่ Facebook ของเรานะครับถูกคนอื่นแอบมาเข้าใช้งานจริงๆนะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆทำการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ให้กับบัญชี Facebook ให้เรียบร้อย เพื่อป้องกันคนอื่นนะครับจะกลับมาเข้าถึงบัญชี Facebook ของเราอีกครั้งตรงนี้นะครับก็แนะนำให้ไปเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ให้เรียบร้อย เพื่อความปลอดภัยนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ